สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ 22 สิงหา 2568 นะครับ วันนี้ก็พบเจอกันเช่นเคยนะครับ กับแนวทางฟุตบอลสูงแรกย้ำหลังของเรา วันนี้ก็มีฟุตบอลมาฝาก 2 คู่ ก็ไปเริ่มที่คู่แรกกันนะครับ เป็นฟุตบอลฮอลแลนด์นะครับ เวลาตี 1นะครับ อัลเมเร่ซิตี้นะครับ พบกับวิลเลมนะครับ คู่นี้อัลเมเร่ซิตี้เปิดต่อมาที่ 0.75 สูง 2.5 นะครับ ราคาพูทีมต่อจ่ายที่ 1.68 ราคาพูเสมอจ่ายที่ 3.78 นะครับ ฟุตบอลคู่นี้ก็ถือว่าราคาพูตรงตามเกณฑ์นะครับ แล้วก็ราคาสวยด้วยนะครับ สถิติคู่นี้นะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับ 5 นัดหลังสุดก็ออกสูงแรกไปทั้ง 5 นัดนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับวิลเลมนะครับ 5 นัดหลังสุดก็ส่วนมาก จะออกไปที่ต่ำหมดนะครับ ก็ถือว่ากองหน้าช่วงนี้ถือว่ายังไม่คมเท่าไหร่นะครับ แต่คู่นี้ผมก็มองว่าในบอลครึ่งเวลาแรกน่ามีสกอร์นะครับ คู่นี้ เพราะว่าเจ้าบ้านสถิติสวยนะครับ ช่วงนี้ยิงทุกนัดนะครับ ในครึ่งเวลาแรกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เราจะลงทุนที่ 0.75 หรือ 1 ลูกลงมานะครับ ในฟุตบอลสกอร์สูงแรกของเรานะครับ แล้วก็คู่ที่ 2 นะครับ อังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับ เวลาตี 2นะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับเชลซีนะครับ คู่นี้เชลซีก็บุกมาต่อ 0.75 เหมือนกันนะครับ สูงที่ 2 ลูกครึ่งครบ 3 ราคาพูทีมต่อจ่ายที่ 1.68 ราคาพูเสมอจ่ายที่ 3.94 คู่นี้ก็ราคาพูก็ตรงตามเรทเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ราคาพูก็ตรงด้วยนะครับ ในส่วนของสถิตินะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดพบเจอกันนะครับ ก็ออกสูงแรกทั้ง 5 นัดเลยนะครับ แล้วก็ไหลไปยันสูงเต็มเลยนะครับฟุตบอลคู่นี้ก่อนในทางวันนี้ผมก็ให้มองไปที่สูงแรกแล้วก็สูงเต็มเวลาได้เลยนะครับ คู่นี้ เพราะว่าในเรทราคา 2.75 น่าจะมี 3 ประตูขึ้นนะครับสำหรับคู่นี้ ถึงแม้เปิดฤดูกาลเชลซีอาจจะยังตุนสกอร์ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเวสต์แฮมก็โดนไปแล้วนะครับ ในนัดเปิดสนามนะครับ ก็ฝากไว้นะครับแนวทาง 2 คู่วันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับแนวทางฟุตบอลของเราฟอนสูงแรกย้ำหลังนะครับถ้าครึ่งแรกไม่มีสกอร์เราก็จะย้ำหลังที่ 1.5 1.25 หรือ 0.75 ก็แล้วแต่ท่านนะครับ หรือท่านใดอยากได้แนวทางมากกว่า 2 คู่ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดลิงก์ทางเข้ากลุ่มให้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ